ถึงขณะที่คุณจตุพรออกมาชี้แจงบอกเลยว่าการชุมนุมของกลุ่มนปช.ณตอนนั้นเนี่ยนะครับชุมนุมอย่างสันติคนที่มีชื่อต้องออกมาชี้แจงเพราะมันมีกระแสข่าวบอกว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยตอนนั้นนะครับมีการสนับสนุนอาวุธสงคราม2ตู้คอนเทนเนอร์ให้กับชายชุดดำเนี่ยเอามาใช้โอ้โหแน่นอนนะฮะคุณจตุพรพรหมพันธ์ครับวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนอดีตประธานนปช.ก็ออกมาไลฟ์ถึงเรื่องนี้ยืนยันนะครับนปช.เนี่ยชุมนุมกันในที่โล่งกลางถนนอยู่กลางแจ้งอาวุธสำคัญที่ใช้ก็คือสันติวิธีแล้วก็ไม่คิดสู้ด้วยกำลังอาวุธใดๆกลับมีการแทรกซ้อนของอีกฝ่ายที่จะตั้งกองกำลังอาวุธมาต่อสู้ซึ่งเป็นการกระทำที่ใจร้ายมากๆกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาด้วยความบริสุทธิ์ใจเรียกร้องให้คุณจักรภพเพ็ญแขครับที่ถูกพาดพิงว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่ชายชุดดำยอมรับใช้อาวุธสงครามมาจากการสนับสนุนของสมเด็จฮุนเซนออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ฟังเสียงคุณจตุพรดูฮะ
ที่ 30 กรกฎาคม
และข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนั้นผมก็อยากจะฟัง นะครับและใครเกี่ยวข้องบ้างก็ถึงไหนก็เรื่องมาถึงขนาดนี้เนี่ย เราก็อยากจะรู้เหมือนกัน เพราะว่าเนี่ยนะครับผมเนี่ยด้วยความสัตย์จริงว่า เราไม่เคยมีความเชื่อเรื่องการใช้กำลัง และแน่นอนที่สุดนะครับ พอมันเรื่องมันอื้ออึงผมก็อยากจะรู้เพราะว่าแต่ละฝ่ายก็ออกมาพูดกันมาก ทีนี้เนี่ยครับ การบันทึกของอาคมซิดนีย์สมศักดิ์เจียม และนี่นะครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์คือจักรภพเป็นแขนั้น ซึ่งบัดนี้เนี่ยนะครับเขา ก็อยู่ในวงของคนในรัฐบาล ก็ควรที่ทำความจริงให้ปรากฏและข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
เดี๋ยวรอฟังอีกด้านอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับเห็นยังเงียบอยู่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีครับเมื่อคืนนี้ไปร่วมงานแถลงข่าวทิศทางการส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวก็ถูกนักข่าวถามถึงกรณีที่มีรายงานข่าวว่าคุณทักษิณเนี่ยจะไปร่วมงานเลี้ยงดินเนอร์พรรคร่วมในวันนี้ตอบสั้นๆไม่ทราบเลยค่ะ ส่วนในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะมีอะไรพูดเป็นพิเศษกับผู้ร่วมงานหรือเปล่าคุณแพทองธารบอกว่าให้รอฟังบอกแบบนี้นะฮะเมื่อถามถึงกรณีของสมเด็จฮุนเซนออกมาบอกว่ามีส่วนร่วมในการคิดนโยบายทักษิณคิดเพื่อไทยทำคุณแพทองธารก็นิ่งคิดแป๊บหนึ่งก่อนที่จะหันไปถามคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่าเอ๊ะเป็นของเขาได้ยังไงนี่ผู้สื่อข่าวก็เลยบอกว่าเขาเคลมว่าเป็นแบบนั้นนี่ท่านนายกก็เลยยิ้มยิ้มฮะแล้วก็นิ่งคิดก่อนที่คุณสรวงศ์จะบอกว่าสื่อไทยเนี่ยต้องเลิกเป็นกระบอกเสียงให้กับกัมพูชาจากนั้นนายกก็เลยพูดต่อว่าก็เหมือนที่เขาบอกว่าปล่อยคลิปแล้วก็บอกว่าไม่ได้ปล่อยใช่ไหมเหมือนกันนั่นแหละท่านบอกแบบนี้ สรุปได้ความคืบหน้าไหม
เออ
ยิ้มยิ้มกลับมาอย่างเดียว
ค่ะ